สำหรับพลโทอดุลบุญธรรมเจริญนะคะ ชื่อนี้ต้องออนโฟกัสให้ดีค่ะ เพราะมีการมองกันว่าการที่คุณอนุทินไปเทียบเชิญพลโทอดุลมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในแง่หนึ่งนั้นก็จะเป็นบุคคลที่เชื่อมประสานระหว่างรัฐบาลกระทรวงกลาโหมและกองทัพ ด้วยพลโทอดุลนั้นเป็นเตรียมทหารรุ่น 26 ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับแม่ทัพภาคที่ 2 คนปัจจุบันนั่นก็คือบิ๊กกุ้งพลโทบุญสินพาดกลางที่กำลังจะเกษียณในวันที่ 30 กันยายนนี้ และเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารรุ่น 26 กับพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกที่จะเกษียณในเดือนกันยายนปี 2570 นอกจากนี้พลโทอดุลยังเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหาร 26 กับพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์รองแม่ทัพภาคที่ 2 ที่จะขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่ 2 คนต่อไปด้วย กลับมารายการคุยฟ้าผ่าสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาพูดถึงสถานการณ์ตามแนวชายแดนพื้นที่กองทัพภาคที่ 1 และกองทัพภาคที่ 2 ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะสายบังคับบัญชาของนายทหารผลพวงจากการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารชั้นนายพล รวมทั้งในระดับรัฐบาลที่มีบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ที่จะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และพลโทอดุลบุญธรรมเจริญ อดีตแม่ทัพภาคที่ 2 ที่จะมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม แน่นอนว่าเราจะมาฉายในส่วนของรัฐบาลก่อน ในส่วนของครม.คุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะ ก็ได้ตั้ง 2 อดีตบิ๊กทหารนะคะ ขึ้นมาคุมกระทรวงกลาโหม เริ่มจากชื่อของบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ที่ขึ้นจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมมาเป็นรัฐมนตรีว่าการ ซึ่งตำแหน่งนี้นะคะ คุณอนุทินก็ให้เป็นในส่วนของเก้าอี้รัฐมนตรีคนนอกไปที่จะมาคุมกองทัพ และเป็นที่ชัดเจนแต่แรกแล้วว่าในฝั่งของคุณอนุทินนั้นก็ต้องการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นเป็นโควต้าของพรรคภูมิใจไทย เพื่อที่จะทำงานด้านความมั่นคงโดยเฉพาะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่เป็นหนึ่งในภารกิจเร่งด่วนในช่วงระยะเวลา 4 เดือนที่รัฐบาลได้ทำสัญญาไว้ว่าจะประกาศยุบสภาหลังจากที่ได้จับมือทำ MOA กับพรรคประชาชนสำหรับชื่อของพลเอกณัฐพลนะคะเป็นรัฐมนตรีคนนอกที่ก่อนหน้านี้นะคะพลเอกณัฐพลเคยอยู่ในโควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะแต่ในวันนี้ก็มาเป็นโควต้าคนนอกที่มาในการพิจารณาของคุณอนุทินในฝั่งของพรรคภูมิใจไทยค่ะสำหรับพลเอกณัฐพลนะคะหากย้อนโปรไฟล์กลับไปนะคะก็ถือเป็นนายทหารที่เติบโตมาจากสายยุทธการของกองทัพบกและมีบทบาทสำคัญในยุคคสช.นะคะซึ่งในขณะนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เป็นนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ค่ะ และเมื่อพลเอกประยุทธ์นั้นเป็นนายกในช่วงสมัยที่2นะคะก็เป็นช่วงระยะเวลาที่บิ๊กเล็กนั้นกำลังจะเกษียณอายุราชการก็ถูกโยกออกจากทบ.มาเป็นเลขาสมช.ก่อนจะเกษียณในตำแหน่งนี้นะคะและจากนั้นก็ไปเป็นที่ปรึกษานายกในยุคพลเอกประยุทธ์ค่ะแน่นอนว่าพลเอกณัฐพลนั้นก็เคยเป็นอดีตขุนพลข้างกายของพลเอกประยุทธ์ในยุคที่ต้องกรำศึกกับสถานการณ์โควิดค่ะสำหรับพลโทอดุลบุญธรรมเจริญนะคะชื่อนี้ต้อง on focus ให้ดีค่ะเพราะมีการมองกันว่าการที่คุณอนุทินไปเทียบเชิญพลโทอดุลมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในแง่หนึ่งนั้นก็จะเป็นบุคคลที่เชื่อมประสานระหว่างรัฐบาลกระทรวงกลาโหมและกองทัพด้วยพลโทอดุลนั้นเป็นเตรียมทหารรุ่น 26 ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับแม่ทัพภาคที่ 2 คนปัจจุบันนั่นก็คือบิ๊กกุ้งพลโทบุญสินพาดกลางที่กำลังจะเกษียณในวันที่ 30 กันยายนนี้และเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารรุ่น 26 กับพลเอกพนาแคล้วปอทุกผู้บัญชาการทหารบกที่จะเกษียณในเดือนกันยายนปี 2570 นอกจากนี้พลโทอดุลยังเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหาร 26 กับพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์รองแม่ทัพภาคที่ 2 ที่จะขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่ 2 คนต่อไปด้วยซึ่งจุดนี้เองเราจะเห็น network ของเตรียมทหารรุ่น 26 ที่ขึ้นมาคุมพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 และในส่วนของกองทัพบกที่ในยุคนี้เรียกได้ว่าเตรียมทหารรุ่น 26 นั้นคุมกองทัพบกเกือบทั้งหมดในยุคพลเอกพนาเป็นผบ.ทบ.นั่นเองดังนั้นชื่อของพลโทอดุลนั้นก็จะเป็นจุดสำคัญในการมาเชื่อมประสานในส่วนนี้นั่นเองค่ะหากย้อนประวัติการเติบโตของพลโทอดุลถือว่าน่าสนใจมากพลโทอดุลนะคะเติบโตมาจากพื้นที่ทางอีสานตอนใต้นะคะโดยเติบโตมาจากร.23,400 ค่ะซึ่งหน่วยนี้นะคะตั้งอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์แน่นอนว่าในส่วนนี้เองก็ทำให้มีการมองถึงความรู้จักกันระหว่างพลโทอดุลกับเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์หรือที่ตั้งฐานที่มั่นของตระกูลชิดชอบนั่นเองค่ะจึงทำให้ชื่อของพลโทอดุลนั้นมีความสำคัญและถูกโฟกัสในขณะนี้นอกจากนี้นะคะชื่อของพลโทอดุลนั้นยังเป็นเพื่อนร่วมรุ่นวปอ.รุ่น 61 กับคุณอนุทินชาญวีรกูลด้วยดังนั้นจึงต้องจับตาก้าวย่างของพลโทอดุลนับจากนี้ต่อไปนั่นเองว่าสุดท้ายแล้วพลโทอดุลจะไปสู่ตำแหน่งอื่นๆในอนาคตหรือไม่หากฉายภาพเบื้องต้นในการตั้งพลเอกณัฐพลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพลโทอดุลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเราจะเห็นภาพบางอย่างว่า กองทัพกับรัฐบาลของคุณอนุทินนั้นมีลักษณะของความเป็นเอกภาพและเป็นเนื้อเดียวกันส่วนหนึ่งก็อาจจะเกิดจากแนวทางของพรรคการเมืองซึ่งพรรคภูมิใจไทยนั้นก็ถูกตั้งตัวมาเป็นพรรคฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่มากขึ้นในส่วน การที่พรรคภูมิใจไทยมีจุดยืนเรื่องกองทัพอะไรต่างๆซึ่งที่ผ่านมาในช่วงระยะเวลา2สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีแนวทางที่สอดคล้องและสอดรับกับในฝั่งของกองทัพหนึ่งในนั้นคือเรื่องของการยังคงปิดด่านต่อไปมาโฟกัสในพื้นที่กองทัพภาคที่2กันบ้างค่ะแม่ทัพภาคที่2คนต่อไปนั่นก็คือพลตรีวีรยุทธ์ลักษิณนะคะจะขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่2คนต่อไปเป็นเตรียมทหารรุ่น26ที่เป็นเพื่อนกับผบ.ทบ.และจะเกษียณอายุราชการปี 2570 แน่นอนว่า2ปีจากนี้ไปงานในส่วนของพื้นที่กองทัพภาคที่2ก็จะเป็นเนื้อเดียวกันกับในกองทัพบกส่วนกลางซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่งานเดิมก็จะสานต่อไปได้จากยุคพลโทบุญสินนั่นเองค่ะซึ่งพลตรีวีรยุทธ์นะคะเติบโตมาจากพื้นที่อีสานตอนใต้นะคะกรมทหารราบที่16นะคะจนขึ้นเป็นผบ.ร.16ค่ะและก็เป็นหน่วยที่ต้องทำหน้าที่ผบ.ชก.3ที่ดูแลพื้นที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษด้วยนั่นเองค่ะสำหรับพลตรีวีรยุทธ์นะคะก็เคยผ่านเหตุการณ์ปี54ในพื้นที่เขาพระวิหารมาแล้วนะคะโดยเมื่อปี54นะคะก็เคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับกองพันทหารราบเฉพาะกิจที่161หรือกองพันเฉพาะกิจพระวิหารค่ะเรียกได้ว่าพลตรีวีรยุทธ์นะคะเติบโตมาจากพื้นที่อีสานตอนใต้และดูแลชายแดนไทยกัมพูชามาโดยตลอดนั่นเองส่วนอีกหนึ่งบุคคลที่ถือว่าเป็นกำลังหลักในพื้นที่กองทัพภาคที่2เลยนะคะนั่นก็คือพลตรีสมภพภารเวชนะคะที่ยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิมนะคะผบ.พลร.6ค่ะซึ่งตำแหน่งนี้นะคะก็จะเป็นผบ.กองกำลังสุรนารีด้วยนั่นเองเหตุผลหนึ่งก็คือต้องการให้งานในพื้นที่กองทัพภาคที่2สามารถเดินต่อไปได้นะคะจึงมีการมองกันว่าในการแต่งตั้งโยกย้ายกันยายนปี 2569 นะคะพลตรีสมภพนะคะก็จะเข้าสู่พื้นที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่2ซึ่งก็มีการคาดกันว่าจะเป็นตำแหน่งรองแม่ทัพภาคที่2นะคะเพื่อขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่2คนต่อไปซึ่งก็จะเป็นคนต่อจากพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์ที่จะเกษียณปี 2570 นั่นเองค่ะอันนี้ก็จะเริ่มเห็นการวางลายแม่ทัพภาคที่2ในพื้นที่กองทัพภาคที่2เพื่อให้งานชายแดนเดินต่อไปได้นะคะมากันที่กองทัพภาคที่1นะคะมีการเปลี่ยนแม่ทัพภาคที่1นะคะจากพลโทอมฤตบุญสุยานะคะแม่ทัพภาคที่1ที่จะขึ้นเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกนะคะซึ่งพลโทอมฤตนะคะเป็นเตรียมทหารรุ่น27นะคะเกษียณปี2571ค่ะเมื่อขึ้นสู่ตำแหน่ง5เสือกองทัพบกแล้วนะคะก็จะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตผบ.ทบ.คนต่อไปนั่นเองค่ะสำหรับแม่ทัพภาคที่1คนต่อไปนะคะก็คือแม่ทัพไก่พลโทวรยศเหลืองสุวรรณนะคะจากแม่ทัพน้อยที่1ก็จะขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่1เป็นเตรียมทหารรุ่น28เกษียณปี2571ค่ะก็ต้องมาดูว่าการแต่งตั้งโยกย้ายในปีหน้านะคะ แม่ทัพไก่จะได้ขึ้นตำแหน่ง5เสือกองทัพบกหรือไม่ค่ะซึ่งหากแม่ทัพไก่ได้ขึ้นตำแหน่ง5เสือกองทัพบกในปีหน้านะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งแคนดิเดตผบ.ทบ.ในอนาคตสำหรับกองพลที่ดูแลจังหวัดสระแก้วชายแดนไทยกัมพูชานะคะก็คือกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์หรือบูรพาพยัคฆ์นะคะที่ในขณะนี้ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนตำแหน่งผบ.พลนะคะยังคงเป็นพลตรีเบญจพลเดชาติวงศ์ณอยุธยาเป็นผบ.พลร2รอตามเดิมค่ะสำหรับพลตรีเบญจพลนะคะเติบโตมาจากร21รอนะคะเป็นเตรียมทหารรุ่น32เกษียณปี2575ค่ะซึ่งก็มีโอกาสลุ้นขึ้นเป็นผบ.ทบ.ในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันค่ะหากสามารถเข้าไปนั่งตำแหน่งรองแม่ทัพภาคที่1ได้ในโผโยกย้ายปีหน้านะคะซึ่งก็ต้องจับตาดูต่อไปว่าการแต่งตั้งโยกย้ายกันยายนปีหน้านั้นจะเป็นอย่างไรด้วยนั่นเองค่ะเพราะในบางตำแหน่งนะคะก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิมเพื่อสานต่องานในพื้นที่ให้เดินต่อไปได้ในขณะที่ระหว่างไทยกับกัมพูชานั้นยังคงมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะมีการทำข้อตกลงหยุดยิงแล้วก็ตามนั่นเองค่ะซึ่งในพื้นที่กองทัพภาคที่1นะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการ on focus เป็นอย่างมากนะคะโดยเฉพาะ2จุดเปราะบางที่เกิดขึ้นในเวลานี้นั่นก็คือพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วนะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เกิดเหตุการณ์ในพื้นที่ดังกล่าวเกิดขึ้นค่ะทำให้มีการ on focus สถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาว่าจะเกิดเหตุปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ค่ะ
Spacebar Podcast.